หมาคัดแรชฟอร์ดครับส่อโดนโละครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีจริงๆครับสำหรับเด็กผีหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเด็กผีอย่างแอดนะครับผมผีแดงครับตอนนี้ก็พร้อมปล่อยตัวแรชฟอร์ดตลาดหน้าหนาวนี้เลยนะครับรายงานจากสื่ออังกฤษครับก็ระบุว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยกำลังเร่งหารือเกี่ยวกับอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดครับเนื่องจากค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยสูงมากๆครับจนสูงเกินฝีมือไปด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันเป็นการช่วยให้สโมสรเนี่ยครอบคลุมกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าขายเขาได้เนี่ยแล้วมันยังเป็นการ แล้วมันยังเป็นการระดมทุนครับเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะย้ายเข้ามาในอนาคตด้วยครับซึ่งแรชฟอร์ดตอนนี้เนี่ยก็เหลือสัญญาจนถึงปี 2028 นะครับรับค่าเหนื่อยนี่แบบเยอะมากๆนะครับผมซึ่งตัวเลขตรงนี้แอดก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่เยอะเยอะเกินกว่าฝีมือแน่นอนครับได้ยินข่าวนี้แล้วครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเด็กผีท่านอื่นจะมีความคิดเห็นอย่างไรแต่สำหรับตัวผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีข่าวดีมากๆเลยครับรีบขายทิ้งเลยครับอย่าเก็บมันไว้ครับต้องเชือดไก่ให้ลิงดูครับสำหรับตัวผมมองว่าแรชฟอร์ดคือไวรัสครับค่าเหนื่อยแพงเล่นไม่มีใจไม่ทุ่มเทครับดูอย่างนักเตะหลายๆคนของแมนยูนะครับค่าเหนื่อยไม่แพงแต่บางคนนี่มันโคตรทุ่มเทเลยครับต่างจากแรชฟอร์ดแบบสิ้นเชิงเลยนะครับผมแบบพี่แกไม่เอาอะไรเลยนะช่วงหลังๆมาเนี่ยต้องทำให้นักเตะคนอื่นได้เห็นด้วยครับว่าถ้าคุณเป็นนักเตะยูไนเต็ดแล้วคุณไม่ทุ่มเทเนี่ย ทางสโมสรไม่สนว่าคุณจะเป็นใครจะเป็นเด็กหม้อหรือว่าเด็กปั้นเด็กอะไรก็แล้วแต่นักเตะที่เคยแต่ต้องไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ครับสโมสรพร้อมเชื่อทุกคนครับถ้าไม่ทุ่มเทครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับรีบขายเลยครับต้องเชือดไก่ให้ลิงดูครับถ้าไม่อย่างนั้นลิงไม่กลัวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ